สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูก๊อฟหรือครูยุทธนานะครับในรายวิชาเขียนแบบไฟฟ้านะครับทีนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่สามอยู่นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับอาจารย์ได้ให้งานกับพวกเราไปนะครับให้พวกเราลองไปทำดูลองไปเทสลองไปอะไรลองไปลายสายลองไปเช็คดูว่าระบบเป็นยังไงบ้างนะครับลายสายถูกหรือเปล่านะครับเป็นการควบคุมแบบสวิตช์ควบคุมหลอดไส้หรือหลอด incandescent เรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลายสายก็ไล่ไฟจาก นะครับวิธีการไล่ไฟก็ไล่จากลายนะครับจากลายก็ค่อยมาหาตัวชุดสวิตช์จากสวิตช์ก็ค่อยไปหาหลอดไฟออกจากหลอดไฟก็ย้อนกลับไปหา neutral ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนักศึกษาหลายคนทำดีแล้วก็ทำถูกนะครับหลายคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจทักมาถามอาจารย์นะครับอาจารย์ก็บอกไปแล้วนะครับทีนี้นะครับเรามาจากหลอดไส้นะครับมาเปลี่ยนเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์บ้างนะครับทีนี้เรามาพบกันเลยในสไลด์นะครับสไลด์อ่ะทีนี้ตัดเข้าสไลด์ได้เลยนะครับ นะครับลองมาดูสไลด์ว่าเป็นยังไงนะครับพอจากสไลด์ นะครับของชุดนี้นะครับ อ่านี้คือ นะครับวิชาเขียนแบบไฟฟ้ายังอยู่ในหน่วยที่สามอยู่ นะครับ สไลด์นี้นะครับนี่เลยนะครับหลอดฟลูออเรสเซนต์ นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีสองขั้วนะครับขั้วฝั่งซ้ายและขั้วฝั่งขวานะครับจะมีเหมือนคล้ายๆตัว หลอดไส้แหละนะครับอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะครับแต่ภายในหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ย เขาจะ ใส่ นะครับสารประหลอดและก็ก๊าซเฉื่อยแล้วก็ เขาเรียกว่า ก๊าซ นะครับ ก๊าซเรืองแสงนะครับก๊าซเรืองแสงนะครับใส่เข้าไปอยู่ข้างในนี้นะครับทำให้เกิดแสงเกิดการสว่างขึ้น นะครับพอเวลาที่เกิดหลอดแตกเนี่ย นักศึกษาจะ ได้ยินเสียงตุ้มนะครับระเบิดเลยเพราะว่าก๊าซพวกนี้เกิดการ นั่นตัวนะครับเกิดการระเบิดตัวออกมานะครับถามว่าสารพวกนี้มีอันตรายไหมมีนะครับมีอันตรายมากนะครับเพราะว่ามันมีทั้งไอประหลอดนะครับมีทั้งก๊าซเฉื่อยมีทั้ง สารเรืองแสงนะครับเป็นสารที่อันตรายอยู่แล้วพวกนี้นะครับเขาเอาเข้าไปอัดอยู่ในหลอดแก้วนะครับทำให้เกิดแสงขึ้นนะครับเวลาไฟวิ่งผ่านนะครับสารพวกนี้นะครับก็จะทำให้เกิดการเรืองแสงนักศึกษาลองสังเกตตัวชุดหลอดไฟดูนะครับ ลอง เวลาไอชุดหลอดไฟนะครับลองสังเกตดูไฟมันจะ ดำทั้งสองขั้วเลยนะครับทั้งขั้วซ้าย และขั้วขวานะครับเป็นเพราะ ตัวไส้เนี่ยเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนเกิดร้อนมากๆมันก็เกิดการไหม้นะครับพอไหม้ไปมากๆมันก็จะเกิดการเสื่อมของ ตัวชุดหลอดไฟนะครับชุดหลอดไฟแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ชั่วโมงนะครับ สองหมื่น ชั่วโมงก็ตีไปสักประมาณห้าปีหรือหกปีหรือเจ็ดปีก็แล้วแต่ชุดหลอดนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับถ้าเกิดเราเปิดติดต่อกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนเลยก็อาจจะอยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนแค่นั้นแหละแล้วแต่อยู่ที่ราคา นะครับของหลอดไฟนะครับถามว่าใช้ดีไหมนะครับก็ใช้ดีนะครับ นะครับภาพจริงก็อยู่ภาพทางซ้ายมือนะครับภาพ แบบนะครับก็จะอยู่ทาง ขวามือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ นี่แหละหรือศัพท์ชาวบ้านเรียกว่าหลอดนีออนนะครับ ทีนี้บาลาดนะครับบาลาดนะครับไม่ใช่มิเชลบาลาดนะครับ อ๋อนะครับอ่ะทีนี้บาลาดนะครับบาลาดเนี่ยทำหน้าที่อะไร นะครับนักศึกษาพอรู้ไหมครับบาลาดทำหน้าที่อะไร นะครับบาลาดเนี่ยทำหน้าที่นะครับแปลงกระแสไฟฟ้านะครับให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมีความนิ่งและคงที่ได้ดีที่สุดนะครับเอาแบบไฟให้มัน smooth ถ้าเกิดเราจ่ายไฟนะครับเข้าไปอยู่ในขั้วของหลอดไฟโดยตรงนะครับ พอจ่ายเข้าไปแล้วหลอดไฟมันก็จะเกิดการกระพริบรัวๆนักศึกษาลองมองเข้าไปดูที่หลอดไฟดูนะครับนะครับลองกระพริบตาดูนะครับหลอดไฟมันเหมือนจะกระพริบรัวๆรัวๆนะครับเพราะว่าไฟกระแสกระแสสลับเนี่ยนะครับมันจะ เกิดการสลับนะครับเกิดการวิ่งนะครับบวกก็วิ่งไปเกิดลบไปปุ๊บไฟก็จะหายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็นะครับ บาลาดเนี่ยช่วยในการแปลงกระแสไฟฟ้านะครับเข้าไปอยู่ในระบบนะครับรูปนะครับรูปฝั่งซ้ายมือนะครับอันนี้คือบาลาดนะครับรูปฝั่งขวามือนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของบาลาด นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพอเวลานักศึกษาวาดเข้าไปนักศึกษาก็ต้องแทนสัญลักษณ์เข้าไปเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อมานะครับในชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับมี หลอดฟลูออเรสเซนต์แล้วมีบัลลาสต์แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ นะครับคือ สตาร์เตอร์นะครับสตาร์เตอร์นะครับหลายคนเรียกว่าฟิวส์ตามจริงไม่ใช่ฟิวส์นะครับ นั่นเป็นแบบคล้ายๆตามชื่อเลยสตาร์ทนะครับก็คือสตาร์ทหลอดไฟนะครับทำให้เกิดหลอดไฟติดพอสตาร์ทติดปุ๊บไอตัวสตาร์เตอร์เนี่ยมันก็จะตัด นะครับวงจรสวิตช์ออกไปนะครับพอตัดวงจรสวิตช์ออกไปปุ๊บนะครับหลอดไฟก็จะเกิดการทำงาน นะครับแสงนะครับไฟฟ้าก็จะไหลผ่านจากหลอดไฟอีกขั้วฝั่งซ้ายมือไปขั้ว ทางขวามือได้นะครับ อันนี้คือสตาร์เตอร์ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้หน้าตาแบบนี้มีสองขั้ว นะครับนักศึกษาดูไว้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่ฟิวส์นะครับไม่ใช่ฟิวส์นักศึกษาลองสังเกตดูดีๆนะครับต่อมานะครับอันนี้คือวงจรนะครับมีวงจรมีการต่อด้วย นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ขั้วบนนะครับ มี ชุดหลอดไฟนะครับอ่าทีนี้รูปข้างล่างนะครับมีแรงดันไฟฟ้านะครับมีสวิตช์มีบัลลาสต์จากบัลลาสต์ไปหาหลอดไฟนะครับขั้วฝั่งซ้ายมือออกจากหลอดไฟ นะครับ ก็ วิ่งเข้าไปหาสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์ก็จะค่อยวิ่งไปหาอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟแล้วก็จะวิ่งย้อนกลับมาอย่าง neutral จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการต่อนี่อันนี้ภาพ นะครับภาพวาดนะครับทีนี้อันนี้คือภาพจริงนะครับภาพจริงจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นี่อย่างที่อาจารย์บอกไว้สวิตช์นะครับออกจากไฟมาไฟมาเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านสวิตช์ออกจากสวิตช์ค่อยไปหาชุดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเป็นหลักที่สำคัญเลยนะครับ นะครับจากขั้วลายวิ่งเข้าไปหาสวิตช์นะครับจากสวิตช์ออกจากสวิตช์ค่อยไปหาบาลาดออกจากบาลาดก็ค่อยไปหาอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟออกจากอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟก็นู่นแหละไปหาตัวสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์ก็ค่อยย้อนกลับเข้าไปหาตัว หลอดนะครับออกจากขั้วหลอดก็ไปหาตัว neutral จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อ่ะทีนี้ดูแบบนะครับอันนี้คือแบบงานควบคุมแบบ schematic diagram นะครับเส้นลาย นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ neutral นะครับมีลายแล้วก็มี neutral ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับดูลายนะครับก็จะวิ่งผ่านตัวชุดสวิตช์นะครับออกจากสวิตช์นะครับ ค่อยไปหาบาลาดออกจากบาลาดนู่นเลยเข้าไปหาตัวชุดหลอดไฟ นะครับวิ่งวนในหลอดไฟย้อนกลับเข้ามา แล้วลงไปข้างล่างหาตัวสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์ไปเข้าอีกขั้วหนึ่งของ หลอดไฟออกจากอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟไปหา neutral นี่คือวงจรที่ถูกต้องของระบบหลอด นะครับฟลูออเรสเซนต์หรือการแสดงการควบคุมของชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์ นะครับอ่าทีนี้ดูหลอดไฟนะครับ ดูแบบ wiring diagram นะครับแบบ wiring จาก เขาให้มา L หนึ่ง N นะครับ ให้มาแค่สองเส้นไม่มีขั้ว กาวนะครับ จาก แอล หนึ่ง นะครับก็เข้าไปหาตัว สวิตช์ออกจากสวิตช์ขึ้นไปหาตัวชุดกล่องแยกสายออกจากชุดกล่องแยกสายวิ่งไปหาชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับไปเข้าตัวบาลาดก่อนออกจากบาลาดนู่นเลยเข้าขั้วฝั่งซ้ายมือของชุดหลอดออกจากชุดหลอดก็ไปหา ตัวสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์ก็เข้าอีกขั้วหนึ่งของชุดหลอดออกจากขั้วหนึ่งของชุดหลอดก็วิ่งนู่นเลยไปหาตัว neutral นะครับ อันนี้คือวงจรการทำงานของชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับในแบบของ wiring diagram นะครับแบบ wiring diagram เนี่ยนักศึกษาลองสังเกตดู นะครับมันจะลายสายจะไล่สายได้อย่างถูกต้องนะครับใครไม่เข้าใจก็ สามารถจดสามารถอะไรตามนี้ได้เลยนะครับ ลายสายอะไรแบบนี้นะครับ พอเวลาเราไปต่อจริงเรางงเราก็ ใช้แบบนี้วาดไปก่อนแล้วเราค่อยไปต่อ ตามแบบของเราที่เราวาดก็ได้ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับ นี่แบบ one line diagram นะครับแบบ one line diagram ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับมี L มี N นะครับ มีกล่องแยกสายหนึ่งหลอดนะครับหนึ่งชุดนะครับมีสวิตช์ทางเดียวมีหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับออกจาก กล่องแยกนะครับก็ลงมาหาตัวสวิตช์ออกจากสวิตช์ก็ไปหาหลอดนะครับก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ของมันนะครับนักศึกษาลองดูนะครับพอมาหา wiring แล้วนะครับเราก็จะลายสายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีอยู่สามตำแหน่งนะครับกล่องแยกสายมีตัวสวิตช์มีตัวชุดหลอดไฟนะครับแยกกันอย่างชัดเจน นะครับแบบลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็คือรูปบนนะครับรูปบนคือ ขั้นตอนใน เริ่มการทำงานของชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับลองสังเกตดูรูปบนนะครับจะมีไฟฟ้านะครับไหลผ่านไปตามลูกศรนะครับไหลมาเจอบาลาดนะครับออกจากบาลาดเข้าไปถึงขั้วหลอดนะครับพอเจอขั้วหลอดเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเกิดการแดงๆนะครับพอเกิดการแดงๆเนี่ยเกิดความร้อนนะครับพอเกิดความร้อนปุ๊บเกิดแสงสว่างนะครับไฟก็จะวิ่งย้อนกลับมาหาตัวสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์ก็ วิ่งตรงไปหาตัวชุดหลอดอีกขั้วหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้เกิดแสงแดงๆเกิดความร้อนขึ้นนะครับเกิดแสงไฟขึ้นพอแสงไฟเกิดสะสม นะครับมันก็จะเกิดการเรืองแสงนะครับเกิดก๊าซเฉื่อยขึ้นแล้วค่อยไฟฟ้าก็จะย้อนกลับไปหานิวตันนะครับพอเกิดแดงๆทั้งขึ้นทั้งสองขั้วแล้วนะครับตัวสตาร์เตอร์ก็จะเกิดการตัดขึ้นนะครับตัดวงจรออกพอตัดวงจรออกนะครับไฟฟ้าก็จะไหลผ่านนะครับเป็นลักษณะในรูปที่สองรูปข้างล่างนะครับเห็นไหมครับไฟฟ้าวิ่งผ่านมานะครับเจอชุดบาลาดออกจากชุดบาลาดแปลงไฟแปลงสัญญาณนะครับไฟฟ้าแล้วก็มาเข้าอีกขั้วหนึ่งของตัวชุดหลอดไฟออกจากชุดหลอดไฟนะครับเจอก๊าซเฉื่อยเจอ พวก สารประหลอดสารเรืองแสงนะครับมันก็จะเกิด แสงเกิดความร้อนเกิดการเรืองแสงนะครับแสงก็จะเกิดการนะครับปฏิกิริยาอิเล็กตรอนนะครับทำให้ไฟเนี่ยนะครับเคลื่อนที่จากอีกขั้วหนึ่งไปหาอีกขั้วหนึ่งภายในหลอดไฟมันก็จะเกิดการ เรืองแสงเป็นสีขาวขึ้นนะครับเกิดการสว่างนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟก็จะวิ่งผ่านนะครับภายในนะครับวิ่งผ่านก๊าซภายในเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดแสงสว่างชัดเจนสีนวลขึ้นนะครับแล้วก็ออกจากอีกขั้วหนึ่งกลับเข้าไปหาตัวนิวตันเป็นลักษณะแบบนี้ นักศึกษาลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าหลอดไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่คือวงจรในการทำงานของชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับต่อมานะครับ แบบแสดงการควบคุมหลอดฟลูออเรสเซนต์สองหลอดด้วยสวิตช์ตัวเดียวนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแบบที่ให้มาคือแบบ one line diagram นะครับมี แอล หนึ่ง มี N มี พี อี นะครับมีกล่องแยกสายอยู่สองชุดนะครับแล้วก็ สายลงไปหาตัวชุด สวิตช์ทางเดียวนะครับหนึ่งตัว นะครับแล้วก็ สายที่ไปหาชุด หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับก็อย่างละสองเส้น นะครับ สาย พี อี เนี่ยได้ต่อไหมไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ต่อไว้ นะครับน่าจะไม่ได้ต่อไว้เพราะว่าวิ่งมาแค่สองเส้นเองแต่ละจุดมาแค่สองเส้น ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับทีนี้ลองไปดูแบบ wiring diagram นะครับแบบงานสำเร็จ นะครับ จากลายนะครับวิ่งเข้าไปหาตัวสวิตช์ออกจากสวิตช์ค่อยไปหาชุดหลอดแต่ละชุดนะครับ สวิตช์ตัวเดียวสามารถควบคุมได้ทั้งสองหลอดนะครับโดยใช้ นะครับชุดหลอดไฟทั้งสองชุดเลยจาก ไฟที่วิ่งออกจากตัวสวิตช์เนี่ยก็จะวิ่งไปหาชุดแรกเข้าก็คือชุดบาลาดของตัวชุดหลอดไฟวิ่งเข้าบาลาดนะครับทั้งสองชุดเลยออกจากบาลาดก็เข้าขั้วฝั่งซ้ายมือทั้งสองขั้วแล้วก็ออกจากทั้งสองขั้วเนี่ยนะครับไปหาตัวสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์ก็ไปเข้าอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟออกจากอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟก็วิ่งย้อนกลับเข้าไปหา neutral เป็นการครบวงจรของ ชุดหลอดไฟชุดนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแบบ wiring diagram ทีนี้ลองมาดูแบบ schematic diagram นะครับแบบ schematic diagram เนี่ยนะครับจะมี นะครับ สายลายสาย neutral เห็นไหมครับสวิตช์จะควบคุม นะครับชุดทั้งสองหลอดเลยนะครับทั้งสองชุดเลยนะครับออกจากสวิตช์ก็ไปหาบาลาดออกจากบาลาดก็ไปหาตัวหลอดไฟออกจากหลอดไฟ นะครับก็ไปหาสตาร์เตอร์เข้าสตาร์เตอร์ก็ไปเข้าอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปหา neutral นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้การต่อไฟนี่ตามวงจรนะครับมี L นะครับจากสายแดงๆไปหาสวิตช์จากสายสวิตช์ก็แยกกันทั้งสองขั้วนะครับไปหาบาลาดกันทั้งสองขั้วแล้วค่อยไป ออกจากบาลาดก็ไปเข้าชุดหลอดนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับต่อมานะครับการต่อหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบ สองหลอดใช้บาลาดเดียว เป็นยังไงนะ wiring diagram เขาให้มาแบบนี้นะครับมีหนึ่งสวิตช์มีสองหลอดนะครับจะเป็นยังไงลองไปดูนะครับพบกัน นะครับอันนี้คือแบบ wiring diagram จากสายลายนะครับมาหาตัวสวิตช์ออกจากสวิตช์ไปเข้า ชุดบาลาดออกจากชุดบาลาดค่อยไปเข้าทั้งสองขั้วของหลอดไฟเลย นะครับออกจากทั้ง ออก จากขั้วอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟก็ไปเข้าสตาร์เตอร์ทั้งสองชุดนะครับแล้วก็ออกจากสตาร์เตอร์แล้วก็ไปเข้าอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟ นะครับออกจากอีกขั้วหนึ่งค่อยย้อนกลับไปหา neutral นะครับเราจะลองสังเกตดูใช้บาลาดตัวเดียวนะครับพอออกจากบาลาดเนี่ย จะเป็นสายแยกนะครับเข้าขั้วหลอดทั้งสองขั้วนะครับทั้งสองชุด นะครับบาลาดเนี้ยนะครับเวลาจะใช้หลอดไฟเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็น หลอดไฟ ขนาดสี่สิบวัตต์แล้วเราใช้บาลาดสี่สิบวัตต์ไปนะครับไม่สามารถควบคุมหลอดไฟได้นะครับต้องเป็นบาลาดสี่สิบวัตต์ควบคุมหลอดไฟนะครับยี่สิบวัตต์ทั้งสองหลอดถึงจะสามารถควบคุมสามารถแปลงแรงดัน ทำให้เกิดไฟติดได้อย่าง เป๊ะๆได้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้คือแบบ wiring diagram ต่อมาแบบ งานควบคุมหรือแบบ schematic diagram นะครับออกจากบาลาดนะครับแล้วค่อยไปหาตัวขั้วทั้งสองขั้วนะครับจะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับวงจร นะครับนี่อันนี้คือวิธีการต่อออกจากลายแดงๆนะครับวิ่งเข้าไปหาบาลาดออกจากบาลาดก็ไปเข้าขั้วทั้งสองขั้วของหลอดไฟนะครับแยกกันไป นะครับ อ่ะ นะครับทีนี้ นะครับ จบ อี พี นี้นะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้งานเราไป นะครับได้ไปทำได้ไปทดลองได้ไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับให้นักศึกษาลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ส่งงานมาทางระบบออนไลน์ของอาจารย์นะครับแล้วก็นักศึกษาก็ ลองไป ลองทำนะครับพอลองทำเสร็จก็อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เรานะครับ ทีนี้ นะครับ จบไปแล้วนะครับในหน่วยที่สามนักศึกษาได้ความรู้ในการไล่วงจรในการต่อวงจรนะครับทีนี้ นักศึกษาก็ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ทักมาถามอาจารย์เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปในหน่วยต่อไปครับสวัสดีครับ